สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บานาโบ ลัลลิ Channel นะคะ วันนี้คุณแม่มาเองค่ะ เพราะว่า ลูกๆเรียนออนไลน์
ของช้างที่ยื่นยาวออกมา
ใบบกใบบัวกันค่ะ
งา
งา งออางา
คำว่างา หมายถึง ฟันที่ยื่นยาว
กิจกรรมของแม่คิดไม่ออกว่าระหว่าง ระหว่างลูก เรียนออนไลน์อ่ะ ปกติเราทำอะไร ก็นึกถึงกิจกรรมที่ที่ตัวเองได้ทำเพื่อตัวเองก็คือการทำดีท็อกซ์นะคะ สวนสวนทวารอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ไม่ต้องสนใจบัวใหญ่ของแม่นะคะ <laughs> เพื่อความเฮฮาเฉยๆค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ที่คุณแม่ใช้ ในการทำดีท็อกก็จะเป็นกาแฟบริสุทธิ์นะคะ คุณแม่ใช้แบบนี้ จริงๆใช้ใช้มาเคยใช้มาหลายแบบค่ะ มีแบบตักเป็นช้อน แล้วก็เอาไปต้ม แล้วค่อยกรองก็มี หรือว่าแบบตักเป็นเป็นเป็นอะไรนะ ผงกาแฟบริสุทธิ์มาเลย แล้วก็ตัก แล้วก็ละลายได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นซองค่ะ อันนี้ก็จะสะดวกขึ้นมาอีกหน่อย อันนี้ต้มน้ำเดือดๆเอาลงไป แล้วก็เอาทิ้งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้มาหลายแบบเหมือนกัน แล้วก็ มีกาแฟบริสุทธิ์สำหรับสวนทวารแล้วก็จะเป็นขวด จริงๆแล้วไออุปกรณ์อันนี้คือมีก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ มีเป็นซองสี่เหลี่ยมก็มี มีสเกลบอกก็มีค่ะ แต่คุณแม่ก็สะดวกใช้แบบนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ใช้น้ำปริมาณ คือการการใส่น้ำลงไปแล้วแต่ ความ สบายตัวเวลาเราใส่เข้าไปในในของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณแม่ก็กะเองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเตรียม
หลังจากที่
กาแฟสวนดีเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็เนี่ยค่ะ ต้ม ต้มในน้ำเดือดต้มในหม้ออย่างนี้แหละค่ะ ต้มลงไปเลยค่ะ ชึบ มาถึงขั้นตอนของการต้มกาแฟนะคะ ต้มกาแฟบริสุทธิ์ เพื่อให้สารออกมาจากถุงเนี่ยแหละค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อยให้เย็นแล้วค่อยเอาไปทำการที่ดีท็อกซ์นะคะ เทใส่ขั้นตอนที่ต้มแล้วนะคะ เราก็ต้องตั้งพักทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เย็นก่อนนะ โอเค ให้ให้เย็นก่อนแล้วค่อยไปใช้งานค่ะ คุณแม่ทดสอบดูน้ำแล้วก็อุ่นๆแล้วนะคะ แล้วก็เอาซองนี้ออก เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ดูน้ำก็จะเป็นสีเข้มๆแล้ว เดี๋ยวเอาอันนี้ออกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ได้เวลาแล้วนะคะ จะได้ไปทำดีท็อกซ์ที่ห้องน้ำแล้วค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่จะกลั้นหลังจากที่ปล่อยน้ำเข้าไปในในร่างกายในทวารหมดขวดแล้วนะคะ คุณแม่จะปล่อยกลั้นไว้สักประมาณอย่างน้อย สิบ นาทีค่ะ จริงๆที่อ่านมาก็คือประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคุณแม่ก็ได้แค่ สิบ นาทีอะค่ะ <laughs> มากสุดที่เคยได้เนี่ยประมาณสัก สิบ สิบสาม นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นก็คือจะต้องถ่ายออกให้หมดนะคะ ก็คือนั่งห้องน้ำอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงอะค่ะ กว่าจะออก ออกหมดนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ต้องขอตัวไปทำดีท็อกซ์ที่ห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
สักครู่ test น้ำแล้วก็เย็นอุ่นๆอุ่นๆนิดนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปเทใส่ขวดอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีขวดดีท็อกซ์จื้อของคุณแม่จะเป็นขวด บางทีก็จะเป็นมีถุงพลาสติกด้วยนะ
นี่ไงโฉมหน้าขวดดีท็อกของคุณแม่เองค่ะ ใช้ประจำเลยขวดนี้สะดวก เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็เทน้ำกาแฟนะคะ ใส่ขวดดีท็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อีกสักครู่ก็จะปล่อยน้ำให้ค่ะ ให้เข้าทางทวารหนักจะกลั้นไว้ให้ได้สักสิบนาทีเลยค่ะ <laughs> ได้ไหม
พอพอใกล้พอหมดขวดแล้วคุณแม่ก็จะพยายามกลั้นไว้ให้ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็ จริงๆแล้วอย่างน้อยก็คงน่าจะเป็น สิบ นาทีค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีเห็นทางอ่านที่เว็บไซต์มาเขาบอกว่าประมาณ สิบห้า นาที
เอาละค่ะ หลังจากที่ไปทำดีท็อกซ์มาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็คุณแม่จะดื่มน้ำให้เยอะๆเลยค่ะ เหมือนเหมือนร่างกายสูญเสียน้ำออกไปอะไรเงี้ย ก็จะดื่มน้ำเข้าไปสักหนึ่งขวดใหญ่ๆเลยอะค่ะ แล้วก็เหมือนโล่งแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกเฟรชสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคลิป ถัดไปของคุณแม่จะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามใน บาน้าโบ้ ลัลลิ Channel นะคะ วันนี้คุณแม่ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย